สวัสดีครับ มาต่อกันที่แปลงในนะครับ วันนี้มาดูแปลงในหน่อยว่าภาพรวมแปลงในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาชมดูครับจานต้นกำลังโซโล่เลย นะครับพ่นสารวันนี้ก็เก็บให้หมดเลยครับ4แปลงแปลง1แปลง2แปลง3แปลง4เนาะแยกออกมาเป็นโซนๆไป นะครับ นี่ครับเป็นแปลงที่2นะครับที่เอามาพ่นก็คือเป็นต้นใหญ่ นะครับแล้วก็แปลงที่อยู่ ซ้ายมือนู่นเป็นต้นเล็กๆต้นเล็กๆนั่นก็ทำลูกปีแรกนะครับ ลูกปีแรกอันนี้ก็ ต้นใหญ่แล้วอันนี้ประมาณ8ปี ต้น8ปี ใบเพสวยงามมากนะครับมองเข้าไป เป็นใบเพสลาด สวยติดดาบบ้างเล็กน้อยแต่ก็เอาละนะครับ ไม่รอแล้ว ไปต้องบอกว่าสวยจริงๆปีนี้นะครับออกมาพร้อมอาจจะเป็นด้วยสภาพอากาศด้วยนะครับ สภาพอากาศที่มันเอื้อต่อการเจริญเติบโตของต้นพืชต้นทุเรียนเนาะ ก็เลยทำให้ใบชุดที่2ออกมานี่โห 95% เลย นะครับ เวลาที่กระทบกับแสงแดด เงาวิบวับนะฮะ อันนี้ก็ได้จาก ทางดินที่เป็น399นะกับ633อินทรีย์เคมีตลอดชีพนะครับ ตัวนี้ ส่วนเครื่องพ่นยาตั้งอยู่ตรงกลางแล้วก็ลากสายใส่เอาเลยนะครับ ก็เป็นจานต้นจากเฮียนำเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มพ่นยานี่ก็มารุยาม่านะครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นะครับ ปั๊มพ่นยามารุยาม่าขับเครื่องด้วยเครื่องยนต์คูโบต้ามั้งไม่แน่ใจนะครับเป็นมือสองญี่ปุ่น นะครับแต่คนนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยเบียร์สิงห์นะครับ แอบดูเฮียนำก่อนนะ ฮะ สองแป้งอะนะ เนาะ 3,000 ลิตรแล้วครับ ใบมันเยอะครับต้นมันใหญ่แล้วใบมันเยอะปีนี้ทำใบออกมาเยอะมาก นะโดยเฉพาะใบชุดที่2ปกติเราก็จะทำอยู่ประมาณสัก70 60 70% แต่ปีนี้นี่โหซัดไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ใบชุดที่2ออกมาเต็มต้นเลยนะครับแตกยังกับใบหนึ่ง ก็เลยต้อง ทำสารก็เปอร์เซ็นต์ ปริมาณต่อลิตรต่อต้นนะครับก็เยอะมากขึ้น ไปแอบดูเฮียนำหน่อยครับ ใบเจอแสงแดด ยอมรับว่าเงามาก อันนี้ก็ได้จาก399ลมปิวลมปิว ชุดนี้เป็น399นะครับ ชุดนี้เป็น633แทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ถ้าดูความเขียวเข้ม ของใบในเนี่ยตัว399ก็จะขี่อยู่หน่อยๆ นะครับพอมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ถ้าผ่านกล้องผมว่าแยกไม่ออกแล้วกัน ระหว่าง633กับ399นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนวันนี้นะครับ อันนี้เป็นใบในของ399ตัวนี้633นะครับ633 4.8S นะครับ อันนี้เป็น399 4.4S ผมว่าใบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะ ใบในก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นแปลงต้นเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นแปลง2นะครับอายุ4ปี4ปีนิดๆนะครับเอาลูกปีแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทสตั้งแต่399ตั้งแต่2รอบแล้ว นะใส่399ไป2รอบ โอเคให้ดูภาพรวมอันนี้เป็นแปลงใน นะครับเป็นแปลงในของจานต้นนะครับ ถ้าใบชุดนี้สะสมอาหารเข้าไป เขียวเข้มใบเป็นมันนี่ก็โอ้โห เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูตลอดนะครับ แล้วลองดูซิว่าปีนี้นะครับหลังจากที่เราใช้399เข้ามาเทสเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ ลดปัญหาในเรื่องของการแตกใบอ่อน ระยะห่างแย้ระยะ ลูกเท่าไข่ไก่ไหม นะครับมันช่วยได้ดีไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาดูการบริหารจัดการน้ำด้วยนะ ครับก็จะใช้การบริหารจัดการน้ำใน pattern เดียวกันกับตัว633นะครับ ถ้ามัน pattern เดียวกันแล้วก็สามารถควบคุมใบอ่อนได้ ลดปัญหาการแตกใบได้แล้วก็ลดปัญหา ลูกร่วงได้หางแย้ได้นะผมว่าโอเคละ นะครับเราก็จะทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ไปดูประสิทธิภาพในเรื่องของการเบ่งการขยายลูก นะครับว่ามัน คุณภาพดีเหมือนเดิมไหมไปดูเรื่องหนาม ดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับแล้วก็จะอัปเดตให้ฟัง นะครับเพราะว่าปีนี้ก็หลายๆสวนก็ เอา399ไปเทสเหมือนกันอย่างเมื่อวานนี้ก็มีจัดส่งไปที่ นครไทยเนาะพิษณุโลกด้วยนะครับ ก็เอาไปเทสที่พิษณุโลกด้วยไปที่ชุมพรด้วย นะครับหลายๆแปลงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดู นะครับส่วนศรีสะเกษ นะครับโอ้หลายแปลงมากนะครับหลายแปลงมากที่ศรีสะเกษ โอเคนะครับอันนี้ให้ดูภาพบรรยากาศ นะครับโดยภาพรวมของแปลงจานต้นเนาะ อันนี้เป็นแปลงในนะครับที่ลงสารวันนี้เหมือนกัน นะครับภาพรวมก็เป็นเพสลาดนะครับติดดาบบ้างเล็กน้อยเนาะ ติดดาบบ้างเล็กน้อยก็สามารถลงได้แต่ถ้าเกิดจะเอาให้ชัวร์เนี่ยผมว่าหลังจากนี้ประมาณ 4-5 วันเนี่ยโอ้แปลงนี้สวยเลย นะครับแต่เราไม่ได้ละเพราะว่าด้วยช่วงจังหวะของเราเนี่ย มันไม่ทันจริงๆนะครับก็คือต้องเอาละ แต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายนะ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับสวนจานต้นทุเรียนน้ำเกลี้ยงนะครับวันนี้ ปีนี้นี่โอ้ให้ผลผลิตอย่างน้อย4แปลงเลยนะครับไปดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ฝากติดตามปุ๋ยบอนเซอร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามปุ๋ยตาบอนเซอร์ด้วยนะครับดูซิว่า สามารถทำให้เกษตรกรเราเนี่ยลดขั้นตอน แล้วก็ลดปัญหานะครับ ในเรื่องของการแตกใบอ่อนลูกร่วงแตกใบอ่อนหางแย้หลุดร่วงเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ